สวัสดีครับ พี่น้องบองประโอนแซมไซที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ก็โมประเตียเนี่ยแต่เฮ้ยครับประเตียเนี่ย วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ ยามมองครับมองอากาศเย็นๆหนาวๆนี่ ป่าสิแลนบอกครับ พาพี่น้องไปเบิง ไปลุ้นไปเบิงนำกันครับพี่น้อง ยามเช้าก็หนาวอยู่ครับ หนาวมาเย็น แดดบ่ทันออกนะครับ คือจะเงียบแท้ จับลายแท้ ท่านเห็นเลยครับ ปลายังดิ้นยุบยุบยุบพี่น้อง สร้างแห้งเลย มันตัวใหญ่บ่ครับ โอ้ โห มันคือดึงแห้งแท้ ดิ้นแห้งแท้ ปลาเก่งตัวใหญ่ตัวพี่น้องเป็นขาวๆ อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อ มันสิดิ้นแห้งแท้ครับ นี่ นี่ ได้แล้วพี่น้อง โอ้คืออยู่ ถึงมองเกี่ยวมอง60ครับ นี่ครับ เกี่ยวมอง76เส้นครับ โอ้ยันบ่ได้จ้ะพี่น้องมันดินแห้งหมด <coughs> โอ้คลายมันบ้านแล้วกันตรองครั้งอ่ะ ดินยุบยุบยุบ ยันมองขาดกันนะ มันเกี่ยวครับ เกี่ยว ตัวใหญ่ครับเกือบเป็นโลไปแล้ว ตัวใหญ่เอ้ยได้ไป ปิ้งกินแล้วพี่น้องเอ้ยปลาเก่ง <coughs> นี่ครับ ตัวใบใหญ่เลย โอ้ เต้นออกจากเหืออีกอะ นี่ไตรกรกไตรอุ้ยเต้หน้าหมด ธรรมดาไตรกรกมันดมทมเรา มันเคยเหนือ นี่ ป้าอย่างนี้มั้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย จ็อกเกอร์อยู่แล้วนี่ ขาดมองเมื่อแล้วกันถือจ็อกเกอร์ครับยากไม่ได้ครับ นี่พี่น้อง จ็อกเกอร์นี่กันถือมองนี่ยากขาดมองเมื่อมีแต่ฉีกครับ มันบ่เกี่ยวปานใดพอได้อยู่ครับเป็นคำนี้พอปลดได้ จ็อกเกอร์ ฉีกมองขาดหมดเลยครับ ป้ายยังขาวๆพี่น้อง ขาวๆ ไปสะเด้นี่ซอๆนี่กรบ ปลาหัวแข็งตัวนี้ ปลาสอยครับ นี่ เตรกบารึงครับ เตรกบารึง ลาสร้อย ครับ โอ้มันนี่สองโต้ครับ ปลาสร้อย ปลาสร้อย ไรลิงอ่ะ สองโต้สามโต้เป็นตัวเพีย <coughs> อันนี้มองสี่เส้นครับเนี่ยมองหัวนี่ นั่น ปลาคุยลาม ครับ อันนี้ใครกันตรับ เรกันตรับ ปลากระตรับ ปลาไส้ตัน อะไรกันตรอบดิเฮ้ย ตรอบ โอ้ติดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋เอา ขาดมองหมดสิ ได้สิได้พี่น้องเอ้ย นั่น ขาดหมดเลยล่ะ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ ไม่อะมาอยู่นี่ แต่ก่อนบ่เคยเห็นมีใหม่ เนี่ยแข็งจิ๊บเลย โอ้ย เสียมองนะพี่น้อง ปลาตัวหนึ่ง นี่จะได้ใส่ไว้ ขึ้นนี่ครับไว้กลางเว้นบ่เนาะ แดดออกถึงค่อยมามุดครับ มุดบ่ได้เลย สิมัด ไว้ก่อน โอ้ขาดไปหลายเติบเด้อว่าดังปวดปวดอยู่ดึงว่าแต่มันสิหลุด บ่หลุดเลย เสียมองไปหลายเติบอยู่ว่างั้น นะ ทิ่มต้นนี้ไปไปติดอีกก็แฮ่งยากอีกแหละ หาใหม่ก่อนหาลักก่อนครับ ดึงบ่หลุดเลยพี่น้องติดใหม่ก็ ปล่อยไว้นั่นก่อนเลยครับ คุณยามเว้นเพิ่นแรกครับจึงค่อยมามุด ครับช่วงนี้ก็หนาวโพดยามเช้าครับ เย็น ค่อยมุดพดเอาครับ ดียามไปก่อน บ่ใครถือเลยพี่น้อง มีแต่ปลากระตบน้อย เตรกันตรบ โอ้มาแต่พีถึงแต่ปลากระตรบ เราเตรกันตรบ ปลากระไทยไปตัดถือหลายครับ เราเห็นตัวหนึ่งครับ ปลากระไทย ไปกรอ นี่ โอ้ยนี่สองตัวตัว ไกลๆ50 60ก็บ่ใครถึกครับมาถึกมองซีเส้น ซีเส้นถึกดี ตัวครับ ก็ถึกไปเรื่อยๆสิครับ โอ้ยอยู่นี่ก็สองต้น นี่สองตัว ปลากล้วยลามจน ไปถึงไว้นี่แหละกลางเว้นครับพี่น้อง ติดไม้ ทางนั้นติดไม้ก็ ต้องไปใส่ไว้อีกครับ ปลาซอยปลากุ้มนี่บ่เห็นกันโอ้นี่ ว่าฮอดปลากุ้มก็เห็นเลยครับ นี่ครับ ปลากุ้มไตรเล่งครับ ช่วงหน้าแล้งคือจังหลายเด้อปลากุ้มครับ มอง ไตรกระตรับ มีสองโต้ตัวนี้ ปลากระไทย มาถึงสองสี่เส้นพี่น้อง นี่ก็ตัวหนึ่งอีก นะ นี่นั่นก็ตัวหนึ่งอีก โอ้ดึงมองขาดไปหลายเติบอยู่พี่น้อง ว่าแต่มันสิหลุด มันก็บ่หลุด มองขาดไปปวดปวดอยู่ ให้ม่วงตัวเจริญแล้ว เจ็บเชื่อ เร่ง ดักตุวิ่งนู่นเด็ด ไกลๆครับ โอ้วันนี้ยามมองกับมานลายครับพี่น้อง ปลาเก่งตัวใหญ่เลยครับ ปลาเก่ง ปลากระไทยครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ ใส่คุครับ นี่ก็ปลากระไทยอีกครับ ตัวใหญ่ๆเลย เอา ปลากระไทย นี่แต่ปลากระตอบกระโตงามๆเนี่ยพี่น้อง ปลากุม โอ้ได้หลายมันนี่ครับ โอ้ นี่